ถ้าตอนนี้คุณกำลังคิดที่จะทำแผนที่หรือวาดแผนที่สำหรับธุรกิจของคุณหรือร้านค้าของคุณนะครับ ผมคิดว่าเป็นวิธีที่เชยระเบิดเลยครับ และมันอาจจะทำให้ธุรกิจของคุณดูไม่โดดเด่น ดูไม่ทันสมัยครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการนำธุรกิจของคุณไปอยู่บน Google Map ครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายๆ ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีในการ set up นะครับ แต่หลายๆ คนมองข้ามไปครับ และการที่นำธุรกิจของคุณไปอยู่บน Google Map เนี่ยดีไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้เว็บไซต์ของคุณเนี่ยติดอยู่บนหน้าแรกของ Google Search ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท คอม ผมเป็นนักวางแผนการตลาดออนไลน์ให้กับธุรกิจและองค์กรต่างๆ ผมคิดว่าหลายๆ คนคงเคยใช้ Google Map มาแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอ่านหนังสือพิมพ์ คุณเห็นร้านอาหารที่น่าสนใจอยากจะไปลองชิม คุณ search บน Google Map ครับ เพื่อจะดูเส้นทางว่าร้านที่เห็นในหนังสือพิมพ์มันอยู่ตรงไหนครับ หรือแม้กระทั่งคุณนัดลูกค้าเอาไว้ที่จะไปประชุมที่ออฟฟิศของเขา คุณเปิด Google Map ครับ เพราะคุณต้องการที่จะศึกษาเส้นทางก่อนจะไปหาลูกค้าครับผม โดยเฉพาะคนกรุงเทพนะครับ เพราะว่ากรุงเทพรถติดครับ เราต้องการที่จะศึกษาเส้นทางแล้วก็ make sure ว่าเราไปได้ตรงนัดครับ คุณลองมานึกภาพดูนะครับ มันจะดีขนาดไหน ถ้าลูกค้าของคุณเนี่ยสามารถที่จะ search หาออฟฟิศของคุณหรือร้านค้าของคุณเนี่ยพบอยู่บน Google Map ครับ หรือแม้กระทั่งเขาใช้คำ search ที่เป็นชื่อธุรกิจของคุณบน Google Search เขาเห็นเว็บไซต์ของคุณแล้ว ด้านขวายังเห็นแผนที่อีกครับ เพราะมันมีประโยชน์ขนาดนี้ครับ วันนี้เราจึงจะมาคุยกันในหัวเรื่องการนำธุรกิจของคุณไปอยู่บน Google Map ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสได้ลองทำนะครับ เดี๋ยวไปคุยใน detail กันครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับ Google ได้มีการเปลี่ยนแปลงการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะครับ ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าไปที่ Google Place for Business หรือ Google Plus เพื่อจะดูข้อมูลต่างๆนะครับ แต่ครั้งนี้ Google ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครับผม โดยการสร้างแดชบอร์ดขึ้นมาแดชบอร์ดเดียวเลยครับ ซึ่งจะรวบรวมข้อมูลของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่คุณใช้ของ Google นะครับที่คุณใช้นะครับ เจ้าตัวใหม่เนี่ยเรียกว่า Google My Business ครับ ซึ่งคุณจะได้ยินคำว่า Google My Business มากขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตนะครับ โดยที่ใน Google My Business เนี่ยมีแดชบอร์ดอยู่ตัวหนึ่งครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น one shot overview นะครับในในมุมของผมนะครับ เพราะคุณสามารถที่จะดูข้อมูลยกตัวอย่างเช่นข้อมูลรีวิวของลูกค้าที่รีวิวธุรกิจของคุณผ่าน Google Plus นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ Google AdWords ถ้าคุณทำโฆษณาบน Google AdWords นะครับ คุณสามารถที่จะลิงก์เข้ากับ Account ตัวนี้เพื่อที่จะดูข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการโฆษณาของคุณได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง Google Analytics ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google ที่เรียกว่า Google Analytics ในการที่จะเก็บสถิติเกี่ยวกับผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณนะครับ คุณสามารถ ดูข้อมูลผ่านแดชบอร์ดตัวนี้ได้เลยครับ หรือแม้กระทั่ง YouTube Channel ครับสำหรับธุรกิจที่มี Channel YouTube เป็นของตัวเอง แล้วก็ได้ทำวิดีโอออกมานะครับ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับผู้เข้ามาชมวิดีโอต่างๆ หรือ Channel ต่างๆ ของคุณนะครับผมผ่านแดชบอร์ดตัวเดียวกันนี้ครับ และในแดชบอร์ดของ Google My Business นะครับก็มีอีกส่วนหนึ่งที่คุณสามารถทำได้คือการ maintain ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับธุรกิจของคุณครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ Google Map นั่นเองสำหรับในวิดีโอตัวนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับการสร้าง Google Map ครับการสร้างธุรกิจของคุณอยู่บน Google Map ครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีโอกาสได้ทำ Google Map นะครับผม ก่อนที่จะไปดูวิธีการ set up ให้ธุรกิจของคุณอยู่บน Google Map นะครับเรามาดูผลลัพธ์ก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าธุรกิจของคุณไปอยู่บน Google Map แล้วเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ผมนำตัวอย่างเป็นภาพมาให้คุณดูนะครับ ถ้าคุณตอนนี้คุณไปที่ Google Search นะครับแล้วคุณ Search อาจจะเป็นร้านต่างๆ ที่เรียกว่า local business นะครับก็คือร้านค้าต่างๆ ที่อยู่ละแวกบ้านของคุณหรือละแวกอำเภอจังหวัดของคุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณ search คำว่าโรงแรม ร้านอาหาร ร้านดอกไม้ ร้านจักรยาน สิ่งที่คุณจะได้ก็คือจะมีเว็บไซต์ปกติแสดงขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่มากกว่านั้นก็คือจะมีแผนที่ที่ Google Suggest ให้ด้วยนะครับ แผนที่จะอยู่ด้านขวาของเพจนะครับซึ่งจะมีตัวอักษร A B C D E ต่างๆเนี่ยถ้าคุณ scroll down ลงมาเนี่ยคุณจะเห็นว่าจะมีรายชื่อของโรงแรม ร้านอาหาร ร้านดอกไม้ ร้านจักรยานตาม A B C D นี้นะครับ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าคุณทำธุรกิจของคุณไปอยู่บน Google Map เนี่ยมันเป็นโอกาสมันก็จะมีโอกาสมากขึ้นที่ Google จะอาจจะ suggest ร้านค้าของคุณมาอยู่บน Map นะครับ ซึ่งจะทำให้ร้านค้าคุณติดอยู่บนหน้าแรกของ Google Search ด้วยครับ แล้วมากไปกว่านั้นถ้าคุณลอง search specific เลยนะชื่อร้านค้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นลูกค้า search คำว่า SME Jump search คำว่า Coffee Bean by Down search คำว่าร้านอาหารสามเสนวิลล่าครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือนอกจากเว็บไซต์ของ SME Jump Coffee Bean by Down หรือสามเสนวิลล่าแล้วเนี่ย ถ้าคุณสร้าง map Google Map นะครับ เขาจะแสดง Google Map ทางด้านขวาของเพจด้วยครับ พร้อมกับรีวิวต่างๆ ซึ่งถ้าคุณดูจากภาพนะครับ มันมีประโยชน์มากเลยสำหรับธุรกิจครับผม เพราะจะทำให้ลูกค้าที่ search ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเนี่ย เห็นข้อมูลต่างๆ ครบถ้วนครับ
ครับตอนนี้เราจะมาดูวิธีการ set up ให้ธุรกิจของคุณหรือร้านค้าของคุณไปอยู่บน Google Map นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องมี Gmail ก่อนนะครับ ในการที่จะใช้ Google Map นะครับ ถ้าคุณไม่มี Gmail คุณต้องสร้าง Account Gmail ขึ้นมาก่อน แต่ถ้าคุณมี Gmail อยู่แล้วเนี่ยคุณต้องล็อกอินด้วย Gmail ของคุณก่อน หลังจากที่ล็อกอินด้วย Gmail ของคุณแล้วเนี่ยให้ไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ครับ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ครับ google dot com slash local slash business slash ad นะ address นะครับผม ปกติแล้วผมก็จริงๆผมเตรียมไว้แล้วนะครับ พอเข้ามาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะสร้าง map เนี่ยโดยปกติแล้วผมจะลองเช็คดูก่อนว่าร้านค้าของเราเนี่ยอยู่บน Google Map แล้วหรือยังนะครับ ผมในตัวอย่างนี้ผมใช้ร้านของน้องชายผมนะฮะน้องชายผมมีร้านแอร์รถยนต์อยู่นะครับ ชื่อ Royal Air นะครับ ใครสนใจเชิญได้นะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วมี Google Map อยู่แล้ว ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ในในเคสของคุณอาจจะไม่เจอร้านค้าคุณก็สามารถที่จะ add ได้เลย ในเคสของผมผมก็แกล้งทำเป็นว่าไม่ใช่ร้านค้าร้านตัวนี้ ผมต้องการที่จะเพิ่ม map ของผมขึ้นไปนะครับ ก็กด add your business นะครับ หลังจากนั้นคุณก็กรอกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจของคุณครับ ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับของผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ ร้านของน้องชายผมอยู่แถววิภาวดีนะฮะ อยู่สุทธิสารคุณสามารถไปใช้บริการได้นะครับ ครับแขวงสามเสนในเขตพญาไทนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ แล้วก็อยู่กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ ส่วน Category ก็คือเป็นหมวดหมู่ของลักษณะของธุรกิจของคุณนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราสามารถจะคีย์เองได้นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ย Google เขา scope ให้เราแล้วครับ ต้องเลือก Category ตามที่เขามีนะฮะ เพื่อจะทำให้มันชัดเจนมากขึ้นว่าธุรกิจของเราเกี่ยวกับอะไรนะครับ ของเราก็เกี่ยวของผมก็เกี่ยวกับ Auto Air Conditioning Service นะครับผม หลังจากนั้นก็จะมีให้เลือกอีกว่าเขาเขาถามว่าธุรกิจของคุณเนี่ยคุณ service เฉพาะ area นี้หรือเปล่า หรือคุณสามารถจะ service ทั้งประเทศได้นะครับผม ในในเคสของร้านค้าปกติก็ต้องติ๊กนะครับ เพื่อจะบอกว่าเรา service กี่โมงถึงกี่โมง service area ไหนได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเคสของคุณเป็นการ service ทั่วประเทศก็ไม่ต้องติ๊กตรงนี้นะครับ ในในเคสนี้ผมไม่ติ๊กก่อนแล้วกันนะครับ พอกด continue อ่าคราวนี้เจอปัญหาครับ ว่า Google ไม่สามารถบอกได้ว่าธุรกิจ locate ไม่ได้ว่าร้านของเราอยู่ตรงไหนครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเจอนี้เขาบอกว่า sorry we don't recognize the address please make sure that you enter full postal address correctly เราดูแล้วว่ามันน่าจะถูกต้องนะครับ สิ่งที่ทำได้คุณก็เลือกเองปักหมุดเองครับ Google ไม่สามารถปักหมุดให้เราได้ ก็กดไปตรงที่ having trouble help us locate your business ครับ ซึ่งก็คือจะมีหมุดให้เราไปปักนะครับ ซึ่งร้านของน้องชายผมก็อยู่ใกล้ๆสี่แยกสุทธิสารนะครับ ก็ประมาณแถวๆนี้นี่เป็นทำเร็วๆนะครับ อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ ก่อนถึงสี่แยกสุทธิสาร พอปักหมุดเสร็จแล้วก็กด done ในเคสของคุณก็อาจจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ พอกด continue ก็เรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็บอกว่า we need Google Plus you can manage ก็คือสร้างที่หลังได้นะครับ ตอนนี้เราจะกดแค่บอกว่า I agree ก่อนแล้วกันนะฮะ I agree กับ term พอกด continue นะครับ จริงๆแล้วพอกด continue เนี่ยมันจะมีการ verify ครับว่าเราเป็นเจ้าของ address หรือเป็นร้านค้าของของเราจริงแท้ขนาดไหนนะครับ โดยที่ปกติแล้ว Google เขาจะเมลมาครับ นี่เขาจะบอกไว้นะครับ to make sure ว่า you can manage this business ก็คือ make sure ว่านี่คือเราเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆเนี่ย Google เขาจะไปรษณียบัตรมาครับ ส่งมาที่ address ของเราที่เรากรอกเข้าไปครับผม โดยที่จะมี pin pin code มาให้ ซึ่งเมื่อเราได้ address ได้ได้ pin code ตัวนี้แล้วเราค่อยล็อกอินเข้ามาในระบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะกรอก pin code ตัวนี้ครับ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยร้านค้าของคุณถึงจะสามารถแสดงอยู่บน Google Map ได้ครับผมมันใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ครับ นี่ครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการ set up ให้ธุรกิจของคุณไปอยู่บน Google Map ครับ เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยครับ คุณสามารถทำได้ภายใน ห้า นาทีครับ
ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคุณคงจะเห็นภาพวิธีการทำ Google Map มากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รู้จัก Google My Business มากขึ้นด้วยนะครับ ผมคิดว่าการนำธุรกิจหรือร้านค้าไปอยู่บน Google Map เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขนาดเล็ก หรือจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ผมรบกวนให้คุณถ้าคุณคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคุณที่มีร้านค้านะครับ รบกวนช่วยแชร์วิดีโอตัวนี้ไปสู่เพื่อนๆของคุณนะครับ และหวังว่าเขาจะสามารถสร้าง Google Map สำหรับธุรกิจของเขานะครับ คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe Channel ของเราได้นะครับ ปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามจะอยู่ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้นะครับ ถ้าคุณดูผ่าน YouTube แต่ถ้าคุณดูบน Facebook เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ subscribe ไว้ด้านข้างๆนะครับ การกดปุ่ม subscribe จะทำให้คุณสามารถติดตามรับชมวิดีโอของเราได้อย่างต่อเนื่องครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณมีความสุขในการสร้างแผนที่สำหรับธุรกิจของคุณนะครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท คอม สวัสดีครับ